วันนี้จะมานำเสนอเมนู ผัดคั่วกลิ้งหมูสับ ใส่กระจายดำ วัตถุดิบก็มีหมูสับ พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด แล้วก็กระจายดำ ตะไคร้ พริกชี้ฟ้า แล้วก็ วัตถุตัวหลักก็คือ พริกแกงคั่ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนในการทำก็ไม่ยากไม่ไม่ไม่ยุ่งยาก ตั้งไฟให้ร้อนดูก่อนไฟร้อนยังครับ อ่า พอไฟร้อนแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปคั่วก่อนครับ อยู่ที่ความชอบของคนนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อย นี่เครื่องแกงจากนครได้มาจากยายข้างบ้านเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยว คั่วพริกแกงก่อนครับ ให้มันมีกลิ่นหอมๆก่อน ใส่น้ำนิดนึง ดูเหมือนจะไหม้แล้วเดี๋ยวใส่หมูสับ น้ำต้องกดเติมเรื่อยๆนะครับ มาบอกมาบอกเป็ดร้อย
ไม่ไม่ปรุงนี่
หืม
ใส่น้ำตาล
เดี๋ยวใส่ใส่หมูเลย พอหมูกับเครื่องตุกเข้าแล้วก็ใส่ น้ำปลาก่อนดีกว่า น้ำปลานิดนึงครับน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา น้ำปลา อ่าแปลว่าอะไรแปลว่า ครับ น้ำตาล นั่นเลยน้ำตาล
มันมันมัน
มัน
มัน
มันน่ะ
น้ำตาลเป็นเล็กกัน
กลัวก็จริงครับ จะแล้วใจ อ่ากระจายดำไปหน่อยครับ กระจายดำ ไข่ แล้วก็ไข่กับไข่ไม่รู้ไข่เหมือนกัน ก็กับ พริกไทยอ่อนครับ ใช่มากเลย ครับใบมะกรูดต้อยครับ อ่าพริกชี้ฟ้าครับ เสริมความสวยงามครับ ได้เลยครับปิดไฟ จิ้มครับ ก็เลยครับ ผ่านเลย